สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 27 มิถุนายนนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังรายละเอียดเนี่ยอย่าลืมฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เมื่อวานนี้โชคดีนะที่ราคามันไม่ปิดลบลงไปนะครับ ถ้ามันปิดลบลงไปเนี่ยจะเป็นการปิดลบต่อเนื่องจากแท่งเมื่อวันซืนที่มันมีการเบรกหลุดแนวรับลงไปเนี่ยก็จะกลายเป็นการ confirm ว่าแนวรับตรงนี้ยังคงเป็นแนวต้านที่มีนัยยะอยู่ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงไปต่อได้อยู่นะครับแต่โชคดีที่เมื่อวานเนี่ยกลับขึ้นมาปิดบวกได้ก็ยังถือว่าเป็นการยื้อมุมมอง ในลักษณะของการกลับขึ้นมา retest ในระยะสั้นได้อยู่นะครับเดี๋ยวไปดูในระยะสั้นอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อวานเนี่ย swing low ลงไปแตะประมาณ 31,144 ดอลนะครับเกือบหลุด 30,000 เลยทีเดียวก็ถือว่าโชคดีที่มันไม่ปิดลบนะถ้าปิดลบคิดว่าภาพรวมวันนี้น่าจะลงต่อได้อยู่นะครับทีนี้การกลับขึ้นมาปิดบวกเมื่อวานนะครับก็เป็นลักษณะของการยื้ออยู่แถวแถว low เดิมเฉลี่ยแถวนี้นะประมาณ 31,100 กว่าๆนะครับแล้วก็ ระยะสั้นก็อาจจะมีในลักษณะของ สัญญาณ divergence bullish divergence นะครับจากตอนที่มันมีการ หลุด low ลงไปเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็มีสัญญาณ bullish divergence จากตัว RSI นะครับก็อันนี้ใน time frame 4ชั่วโมงนะก็เป็นลักษณะของสัญญาณบ่งบอกว่าในระยะสั้นเนี่ยการปรับตัวลงมาเมื่อวานนะก็มีการอ่อนแรงของราคาเกิดขึ้นนะก็เกิดจากสัญญาณ bearish divergence บ่งบอกว่า volume ในฝั่งแรงขายที่เทขายลงมาเมื่อวานถึงแม้จะมีการหลุด low ลงมาบ้าง แต่ว่าการที่มันเริ่มกลับตัวไปตรงนี้ได้เนี่ยก็เป็นลักษณะของการบ่งบอกว่า volume ในระยะสั้นเนี่ยเริ่มอ่อนแรงแล้วก็มีแรงซื้อดันกลับขึ้นมานะแต่ประเด็นสำคัญคือมันจะมีแนวต้านตรงนี้แหละไอตัว 32,670 ถึง 34,270 นะครับใช่ไหม ใช่ใช่นะครับก็จะมีแนวต้านตรงนี้แหละที่เคยเป็นแนวรับก่อนหน้าเนี่ยทำหน้าที่กดราคาไว้อยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าถ้าเป็น divergence ตรงนี้แล้วกลับขึ้นไปได้อีกรอบหนึ่งถึงจะ confirm ว่าระยะสั้นเนี่ยน่าจะมีโอกาสกลับขึ้นไปฟอร์มตัวเหนือบริเวณแนวรับอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลุ้นสะสมแรงเพื่อที่จะ rebound ขึ้นไปต่อที่แนวต้านด้านบนนะครับแต่ตรงนี้ตอนนี้ราคายังอยู่ต่ำกว่าแนวต้านอยู่ถึงแม้ว่าจะเกิด divergence ก็ยังไม่ confirm นะเพราะว่าถ้ามันยังอยู่ต่ำกว่าแนวต้านนะโอกาสที่มันจะเป็นลักษณะของเด้งไป retest แล้วโดน pullback ลงมาต่อเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นเป็นลักษณะนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังต้องระวังอยู่นะครับแต่โดยรวมการที่มัน rebound กลับขึ้นมาปิดบวกเมื่อวานก็ทำให้ภาพรวมวันนี้ยังมีโอกาสได้ลุ้นเรื่องของการยื้อกลับขึ้นมาทดสอบ แนวต้านแล้วก็กลับขึ้นไปยืนเหนือโซนนี้ให้ได้อยู่ลักษณะเหมือนกับเมื่อวันที่ 22 ตรงนี้เลยนะครับเป็นอย่างเงี้ยก็ถ้าปิดเขียวขึ้นมาได้นะครับแล้ววันนี้ปิดเขียวได้ต่อก็มีโอกาสลุ้นกลับขึ้นไปนะครับแต่ถ้าวันนี้ขึ้นมา test แล้วโดนกดลงไปเป็นปิดลบนะครับแปลว่าก็จะเคลียร์แรงซื้อที่เข้ามาเมื่อวานทิ้งแล้วก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้มากกว่าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นยื้อกันในกรอบในโซนล่างตรงนี้นะครับก็ก่อนหน้าจะเล่นกันในกรอบบนตรงนี้ใช่ไหมนะครับตอนนี้นี่เริ่มมาเล่นกันในกรอบล่างตรงนี้แหละนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการ sideway ในโซนล่างตรงนี้นะครับโดยมีตัวแนวรับเฉลี่ยเนี่ยนะครับแนวรับเฉลี่ยอยู่ประมาณ 31,200นะครับแล้วก็แนวต้านเฉลี่ยก็คือตัวแนวต้านด้านบนเลยตีว่า 34,300 ไปเลยนะครับก็ถ้ายังเบรกขึ้นไปเกิน 34,300 ไม่ได้ผมมองว่าให้ระวังเรื่องสัญญาณ reject อีกรอบนึงแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณ reject นะถ้าเกิดเริ่มมีแท่ง1วันเนี่ยปิดลบลงมาจากโซนแนวต้านตรงนี้อ่ะอันนั้นแปลว่ายังมีโอกาสที่จะลงต่อได้อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นการเคลียร์แรงซื้อที่เข้ามาแล้วก็พร้อมจะลงไปต่อได้อีกนะครับแต่ถ้าวันนี้ปิดเขียวได้นะครับก็เหมือนเซตนี้เลยเหมือนเซตก่อนหน้าเลยนะครับถ้าวันนี้ปิดเขียวได้แต่ไม่ถึงกับเบรกขึ้นไปเหนือโซนนะครับก็อีกวันหนึ่งก็ยังพอมีลุ้นนะครับถ้าอีกวันปิดเขียวต่อเนื่องขึ้นไปเหนือโซนได้ก็ถือว่าจะกลับขึ้นไปเล่นในโซนแนวรับเดิมแล้วก็พร้อมที่จะฟอร์มตัวกันใหม่เพื่อที่จะสะสมแรงแล้ว rebound ขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนนะครับแต่ถ้า เด้งขึ้นไปแบบนี้นะครับวัน2วัน3วันแล้วโดนปิดแดง cover ลงมาอีกรอบเนี่ยก็แปลว่า ยังมีลักษณะที่จะต้องรอลุ้นสะสมแรงกันใหม่หรือให้ระวังเรื่องของการปรับตัวลงไปต่อได้อยู่ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ระยะสั้นลุ้นในเรื่องของการกลับขึ้นมา retest ตัวแนวต้านตรงนี้ก่อนนะครับถ้ายังไม่ผ่าน 34,300 ก็ให้ระวังเรื่องการปรับตัวลงไปต่อประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไง คืนนี้เรามาคุยกันใหม่นะครับช่วงประมาณ 2 ทุ่มเนาะในไลฟ์สดนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับเข้ามาติดตามกันด้วยแล้วกันส่วนคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคืนนี้ครับสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.